หก วิธีจัดการความเศร้า วิธีที่หนึ่ง หัดยอมรับตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ทั้งข้อดีและข้อเสีย รู้จักขอบคุณตัวเอง และภาคภูมิใจในตัวเอง วิธีที่สอง หัวเราะแยะๆ ด้วยการดูหนังตลก อ่านเรื่องขำขัน หรือคุยเรื่องตลกกับเพื่อน เมื่อรู้สึกทุกข์ เราต้องพาตัวเองออกจากความรู้สึกนั้น วิธีที่สาม ระบายความรู้สึก ด้วยการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ หรือตะโกนออกไปก็ได้ หรือร้องไห้ออกมาดังๆก็ได้ หรือระบายความรู้สึกลงในสมุดก็ได้ เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกเศร้า โกรธ ผิดหวัง หรือเสียใจออกไป เพราะการเก็บกดความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้ ทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าได้ วิธีที่สี่ ออกกำลังกาย เช่น เดิน วิ่ง เต้น หรือเล่นโยคะ ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา สารแห่งความสุขนี้ช่วยให้เราผ่อนคลาย อารมณ์ดี แถมยังช่วยให้สุขภาพดีอีกด้วย วิธีที่ห้า ออกไปเที่ยวบ้าง การไปเที่ยวถือเป็นยาดีสำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้า เป็นการหนีห่างจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆ ที่ทำให้รู้สึกเหนื่อย เบื่อ เศร้า เหงา ทุกข์ เปลี่ยนบรรยากาศไปเห็นสิ่งใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ จะช่วยให้เราผ่อนคลายความเศร้าได้ดีเช่นกัน วิธีที่หก ทำงานอดิเรก หางานอดิเรกทำ เช่น ปลูกต้นไม้ เล่นดนตรี วาดรูป ระบายสี ทำอาหาร เย็บปักถักร้อย หรืออะไรก็ได้ที่สร้างสรรค์ อย่าให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้านานเกินไป